เบ๊นเอ้ยเมื่อสาวๆนะ
มองทางนี้มองทางนี้อย่ามองกล้อง
เบ๊นเอ้ยสาวๆนะกูเก็บดอกกินทุกวันเลยนะ
โอ้โหงี้ก็รวยเลยปล่อยกู้เหรอ
ก็ปล่อยกู้อะสิเก็บดอกเฮียอะไรกูอะ เบ๊นเอ้ยสมัยสาวๆนะกูเก็บดอกทุกวันเลยนะ
โอ้โหปล่อยกู้เหรองี้ก็รวยเลย
เก็บดอกเฮียอะไรเก็บดอกไม้มา เบ๊นเอ้ยเมื่อสาวๆนะกูเก็บดอกกินนะ
ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาดอกกินเอาดอกเฉย
เมื่อสาวๆนะกูเก็บดอกนะ
อันนี้ก็เฉย
เบ๊นเอ้ยเมื่อสาวๆนะกูเก็บดอกทุกวันเลยนะ
โอ้โหปล่อยกู้เหรองี้ก็รวยเลย
เก็บดอกที่อะไรกูเก็บดอกมากินอ่ะ
นี่ก็ไอจังเลย
ไอ้เบ๊นเอ้ยกูไอทุกวันเลย
เฮ้ย ของเขาไอ้นั่นไออยู่ของมาเก็บดอกทุกวันเลย
ไอ้เบ๊นเอ้ย
มา ไออะไรด้วยบ้า สาวๆนะกูเก็บดอกทุกวันเลย เป็นไงพี่ได้ดูสดๆ <laughs> เอาเลยมาไม่ได้ทำไมสาวๆกูเก็บ